จุดธูปรัฐบาลไทยในค่ำคืนนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะกดแชร์ให้ด้วยนะคะงวดที่แล้วเราเข้า93กันยินดีกับลาวพัฒนาคืนนี้ด้วยนะคะคนที่ตามศูนย์นะ เกือบแตก3ตัวอีกแล้วนะคะ <coughs> เกือบแตก3ตัว ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะใครเข้ามาแล้วคอมเมนต์ว่ารวยให้สักนิดนึงนะคะทุกคน นะ คอมเมนต์ว่ารวยให้หน่อยได้ยินเสียงไหมเอ่ยเมื่อกี้มีสายเข้ามาได้ยินเสียงไหม สวัสดี200คนดูด้วยนะคะธูปจากคำชะโนดนะคุณผู้ชมค่ะท่านใดที่เข้ามาแล้วฝากกดแชร์ด้วยคอมเมนต์ว่ารวยกันให้สักนิดหนึ่งนะคะใครที่ชอบเลขธูปลองตามเลขธูปดูนะคะสำหรับงวดประจำวันที่16มิถุนายนนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะก็อยากจะให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ถ้าชอบลองตามดูแต่ถ้าไม่ชอบก็งดดราม่ากันนะคะงดดราม่านะเพราะว่าอาจจะมีมนุษย์ลุงแบบว่าโอ้มาถล่มเยอะมากเลยนะคะคอมเมนต์มนุษย์ลุง เลขธูปเรามาแล้วนะคะถ้าใครชอบตามนะทุกคนนะคะ คอมเมนต์ว่ารวยให้สักนิดนึงนะคะ วันนี้ใครถูกลาวบ้างนะคะลาวมีศูนย์จริงๆนะคะ เคาะที่09ออก059นะคะ มาดูเลขไทยกันบ้างนะคะคุณผู้ชมค่ะ เลขทูปประปังงวดที่เราเข้า93นะงวดนี้เราจะต้องปังยิ่งกว่า นะคะ <coughs> ตื่นเต้นจังเลยอ่ะงวดเนี้ย ขอปู่ขอย่าเมตตานะคะในค่ำคืนนี้นะคะให้เราเอาเลขไปซื้อกันนะรัฐบาลไทยในงวดประจำวันที่1วันที่16มิถุนายนนี้นะคะ พรุ่งนี้มะรืนนี้นะคะมะรืนนี้วันที่16นะคะออกวัน อาทิตย์ ออกวันอาทิตย์นะคะ ออกวันอาทิตย์เลขของเรา เลขแรกมาแล้ว <coughs> งวดนี้ขอให้2ตัวตรงมา3ตัวตรงมานะคะ ท่านใดที่ชอบเลขทูปตามเลขทูปดูนะท่านใดที่ชอบในส่วนของเลข แนวทางเดี๋ยวช่วงท้ายเดี๋ยวให้ใบแดงด้วยนะคะ จุดธูปรัฐบาลไทยนะคะทุกคน ฮะอุ๊ย55หรือว่ามันจะมาเบิ้ลหรือเปล่าคุณผู้ชม หรือว่ามันจะมาเบิ้ลคะ เพจจริงใช่ไหมคะนะคะ ทุกคนตอบให้หน่อย <laughs> ใช่ใช่ค่ะเพจจริงนะคะทุกคน เพจจริงอันนี้คุณปามี่เพจจริงนะ เลข5จะเป็น55หรือเปล่าคุณผู้ชม ถ้า55วันนี้คือแบบมีเฮนะได้ซื้อง่ายด้วยนะเนี่ย นะคะ งวดประจำวันที่16มิถุนายนนะคะคุณผู้ชม เพจปลอมระบาดเยอะมากคุณผู้ชมนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ช่วยเป็นหูเป็นตาให้ด้วยนะ ฝากติดตามเพจจริงด้วยนะคะเพราะว่าเพจปลอมดังมากเลยตอนนี้ เพจปลอมคนติดตามเยอะมากคนดูคลิปเยอะมากเลย นะคะ เรา ไปทำบุญจริงมูจริงสถานที่จริงโดนเพจปลอมดูดคลิปไปปุ๊บไปทำได้ค่าโฆษณาคลิปเรียวชุดใหญ่เลยนะคะแต่เพจจริงคนดูน้อยมากเลย นะคะฝากด้วยนะเพจนี้เพจเดียวนะคะคนติดตาม 470,000 คนนะคะ ไลฟ์สดนี้จุดธูปครั้งเดียวนะคะสำหรับเลขรัฐบาลไทยนะคะเราไม่ได้มีการจุดหลายรอบนะรัฐบาลไทยคือจุดวันนี้นะคะตามนัดที่เราว่ากันตามนัดที่เราได้นัดกันมานะคะเพราะ จากที่ไป สวดมนต์นะคะสร้างบารมีที่คำชะโนดมาเป็นที่เรียบร้อยเพิ่งกลับมาเมื่อวานนะคะคุณผู้ชมขานะคะนุ่งขาวห่มขาวสวดมนต์นะคะปฏิบัติธรรมให้กับองค์พญานาคราชปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาที่คำชะโนดกลับมานะคะก็ได้ธูปนี้มาแล้วก็จุดมาแบ่งปันกันเผื่อปู่ย่าท่านจะให้โชคอีกงวดหนึ่งสำหรับเลขธูปนะคะแต่ถ้าใครที่ชอบแนวทางหลายๆคนได้เห็นใบแนวทางกันแล้วแหละนะคะทางช่องทางอื่นๆก็มีนะคะไม่ว่าจะเป็นเพจปลอมต่างๆด้วยก็เอาไปเผยแพร่กันไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะหลายๆคนก็ชอบหลายๆคนก็ชอบนะคะหลายๆคนก็ตามกันไปส่วนหลายๆคนก็อาจจะยังไม่เห็นเดี๋ยวอุ้ย55สวยมากเลยซื้อง่ายด้วยซื้อง่ายเหมือนงวดที่แล้วแป๊บนึงนะคะมือจะสั่นๆนิดนึงคุณผู้ชม อุ้ยเลข5สวยจัง เลข5สวยจัง แล้วตรงกับบ้านเลขที่ที่จุดด้วยนะคะคุณผู้ชมขา แล้วตรงกันด้วยนะตรงกับอ่ะจะบอกให้บ้านเลขที่นี้คือบ้านเลขที่155คุณผู้ชมบ้านเลขที่ที่จุดเนี่ยหิ้งปู่ที่ สาธุบารมีท่านเนี่ยนะคะขออนุญาตหันแป๊บนึงนะคะโอเค นะฮะ บ้านที่จุดอยู่ตรงนี้คือ155บ้านที่จุดอยู่ตรงเนี้ยบ้านเลขที่ก็คือ155นะคะ บ้านนี้จะทำเป็นหิ้งปู่ แล้วก็ใช้ในเรื่องของการสวดมนต์นะคะ ใช้ในเรื่องของการสวดมนต์ นะคะทุกๆวันพระแม่ก็จะมาแบบสวดมนต์ปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มาจุดขอพึ่งพาบารมีท่าน บ้านเลขที่155คุณผู้ชม ไม่แน่ใจนะคะว่าเลขมันจะเป็นอันเดียวกันหรือเปล่าจะตรงกับบ้านเลขที่หรือเปล่า ที่แต่เลขทูปก็คือ554หรือเปล่า แต่มันก็4กับ1มันก็จะมีความคล้ายคลึงกันอยู่เนาะขีดขีดเหมือนกัน นะคะ ขีดขีดเหมือนกันเลย 554สวยมากแล้วเลขธูปแตกตรงนั้นพอดีพอดีเลย ตรงเลข5พอดีเลยนะคะเดี๋ยวจะให้ดูเป็นบางช่วงบางตอนสวัสดี 2,600 คนดู 1,500 คนดูนะคะขออำนาจบุญบารมีขององค์พญานาคราชสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวของเราเองเปิดโชคเปิดทรัพย์เปิดขุมสมบัติขององค์พญานาคราชผ่านเลขธูปนี้ที่เราทั้งหลายจะนำไปเสี่ยงโชคในรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายนปี 2567 นี้ขอบุญบารมีขององค์พญานาคราชเปิดขุมทรัพย์ทรัพย์ในดินทรัพย์ในหินทรัพย์ในน้ำทรัพย์ในอากาศเปิดให้เราทุกคนได้รับโชคปลดหนี้ปลดสินมีเงินเก็บมีเงินใช้มีเงินพาคุณพ่อคุณแม่ไปทานข้าวพาคุณพ่อคุณแม่ไปหาหมอดูแลสุขภาพแล้วก็มีเงินไว้ ต่อชีวิตของเราเองแล้วก็เลี้ยงดูครอบครัวแล้วก็ที่สำคัญมีเงินไว้สร้างบุญบารมีนะคะที่เกี่ยวเนื่องกับพระพุทธศาสนานะคะก็ขอให้เราได้มีโชคลาภกันในงวดวันที่ 16 มิถุนายนนี้ผ่านเลขธูปนี้หรือใบแนวทางเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาบางคนเตรียมตัวเข้านอนแล้วนะคะ8แรกจะเป็น 80 8แรกจะเป็น 80 นะคะ ฟันที่เลข8นะคะ8เด่นล่าง นะคะ8เด่นล่างแต่ก็คือเราก็พูดไปเผื่อไว้บางคนอาจจะไปเล่นบนด้วยอะไรด้วยก็เรื่องของเราไปนะคะ80 81 87และ89 8ทั้งใจเท8ทั้งกระเป๋าให้กับ8นะคะในงวดนี้นะคะมีเหรียญอยู่เท่าไหร่นับใส่8ให้หมด <laughs> นะคะมีเหรียญอยู่ในกระปุกออมสินเท่าไหร่นับใส่8ให้หมดนะคะ มีเหรียญอยู่ อะไรนะอยู่หน้ารถเท่าไหร่นะคะ เทใส่8ให้หมดนะคะแวะปั๊มฉี่แล้วเจอแผงลอตเตอรี่นะคะมี8เรียงอยู่เรียงรายอยู่แล้วก็ดึงปึ๊ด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 ออกมาเลยก็คือเลข8ทั้งหมดเลยนะเพราะว่าคือ8งวดนี้คือเด่นที่2ตัวล่างมากๆนะคะมีเงินอยู่ใน ธนาคารเท่าไหร่ก็คือโอนให้กับแม่ค้าขายลอตเตอรี่ก็คือ8ทั้งหมดเลยนะคะ นะฮะ แวะปั๊มฉี่ที่ปั๊มไหนปุ๊บนะคะเดินทางตั้งแต่เหนือจรดใต้นะคะแวะปั๊มปตท.ปุ๊บ เจอแผงลอตเตอรี่ปุ๊บดึงปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดออกมาก็คือขอให้ติด8ไว้เลยนะคะ8อะไรก็ได้นะคะขอให้มี8เพราะรับทรัพย์แน่นอนนะคะ80 81 87 89ที่คัดออกมาเป็นตัวกะทิแล้วเดี๋ยวเรามาว่ากันว่าตัวไหนที่เด่นมากๆแล้วคือ ไอติมตอนนี้มีเงินอยู่110 บาทจะไปซื้อลอตเตอรี่สักตัวหนึ่งสักใบหนึ่ง <laughs> นะคะจะซื้อลอตเตอรี่สักใบหนึ่งเอามา8อะไรดีเอามาเคาะมาเลยสักตัวหนึ่งเอามาเลยวัดดวงไปเลยนะคะ ตัวที่วัดดวงเลยทุกคนขาตัวที่ชอบมากๆเลยฟังดีๆตั้งใจฟังนะคะเดี๋ยว3ตัวเดี๋ยวปล่อยให้เดี๋ยวช่วงท้ายเดี๋ยวให้แคปหน้าจอกันนะคะคนขา เหลือเงินอยู่120 บาทจะซื้อลอตเตอรี่สักใบหนึ่งจะเอาตัวเลขไหนดี มาดูกันนะคะ ไอติมขออนุญาตเคาะและฟันฟันและเคาะนะคะ เคาะและฟันฟันและเคาะเคาะที่ แป๊บหนึ่งเป็นกรดไหลย้อนนะคะ ปล่อยจอยค่ะนะคะเราปล่อยจอยนะคะเราปล่อยจอยให้กับมิจฉาชีพทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงนะคะ80 81 87และ89 4ทั้งหมด4ตัวนี้ทุกคนแคปหน้าจอ นะคะใบแดงนี้ได้กันหมดแล้วเนาะ นะคะใบแดงนี้ได้กันหมดแล้วนะคะเราจะปล่อยจอยให้กับมิจฉาชีพมาวางนะคะมาวางลิงก์ตรงนี้นะคะโอเค นะคะเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะดูดคลิปเราไปดูดไลฟ์สดเราไปแล้วก็ไปวางในช่องมันเพจมันว่ามัน พอกูไม่บล็อกมันก็วางเยอะมากเลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตบล็อกมันก่อนขออนุญาตบล็อกมันก่อนนะคะไอ้พวกเปรตนะคะ พอกูไม่บล็อกมันก็ได้ใจมากเลยนะคะไอ้พวกมิจฉาชีพ กูบล็อกก่อนนะคะโอเค แป๊บหนึ่งนะ พอไม่บล็อกปุ๊บได้ใจจ้ะ แหมตอบทุกคอมเมนต์จ้ะเนาะ ใส่ใจดูแลแฟนเพจดุจญาติมิตรจ้ะนะคะ อ่ะ80 81 87 89นะคะ80 81 87 89ตัวที่จะเคาะตัวที่จะฟันตัวที่จะฟาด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  มีเงินอยู่120บาทนะคะเพราะว่ามี80บาทอาจจะซื้อ8ไม่ได้นะคะเพราะว่า8มันอาจจะเพิ่มราคา8มันอาจจะพุ่งกระโดดไปอยู่ที่ใบละ120บาทอย่างต่ำ มี120บาทเท่านั้นถึงจะซื้อลอตเตอรี่ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็คือเคาะไปที่80นะคะ มี80บาทซื้อ8ได้ไหม มันซื้อไม่ได้ หรือ มันอาจจะซื้อได้ก็ไม่แน่ใจนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราก็พูดเผื่อไว้เลยนะคะเผื่อค่าน้ำมูกน้ำมันเผื่ออะไรด้วยนะคะจริงๆมันก็ใบละ80บาทนั่นแหละเธอนะคะ ใบละ80บาทนะคะ ใบละ80บาทนะคะเคาะที่ตัวไหนคะเคาะฟันเลข80ไปหนักๆเลยค่ะ เคาะ80ไปหนักๆเลยค่ะ980 981 987สลับ3ตัวนี้ตัวที่จะวัดดวงของเราเลยนะคะไอ้พวกเปรตเนาะ <laughs> นะคะ980ทุกคนค่ะเราจะต้องเคาะกันที่ตรงนี้ถ้ามีเงินติดตัวอยู่50บาทจะซื้ออะไรดีคะบนล่างกลับ <laughs> เยี่ยมมี่มาอีกแล้วนะคะเยี่ยมมี่มาอีกแล้ว นะคะเธอนี่มิจฉาชีพจะชื่อเฟซเอมี่เอมี่เนี่ยนะคะภาษาอังกฤษนะเธอคลิกเข้าไปได้เลยไปอยู่ลิงก์มิจฉาชีพเลยนะคะ80 81 87 89นะคะ80 81 87และ89นะคะ ฟาดไปเลยค่ะ8นะคะ80อัด80 980นะคะ ซื้อไปเลยนะคะมีเงินอยู่50บาทจะซื้อตัวไหนดีบนล่างกลับซื้อ8008บนล่างกลับค่ะ มีเงินอยู่100จะซื้ออะไรดีคะบนล่างกลับนะคะ8008บนล่างกลับ นะคะแต่ถ้าใครที่มีอยู่1,000ก็กระจายซื้อไป นะคะอย่าไปเจาะไปจงมันนะให้ตัวไหนก็ซื้อให้ครบนะคะแต่ถ้าใครที่ชอบเล่นรูดแล้วก็รูดไปเลยค่ะ80ยัน89ไปเลยนะคะเพราะว่างวดนี้เด่น8แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ นะ เด่น8แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ นะคะนี่เลยนะคะ นี่ พี่วอแหวนนะเนี่ยที่สมัครเฟซปลอมมา อันนี้เนี่ยพี่วอแหวนหรือเปล่า80 81 87 89ทุกคนแคปหน้าจอนะ